คุณหญิงจะให้ฉันไปไหนคะ
ให้เธอไปนอนนอกบ้าน
เอาแล้วฉันก็หนาวสิ ฝนก็ตก
ฝนตกไปเลย
แล้วเธอไม่เป็นห่วงฉันเลยเหรอ
ไม่เป็นห่วง
เอาเธอไม่รักฉันเลย
ไม่
ฉันน่าสงสารนะ ตัวก็เล็กอ่ะ เธอไม่รักฉันเลยเหรอ
ไม่รัก
แล้วฉันทำผิดอะไร
ทำผิดกฎหมาย
ฉันกฎหมายตรงไหน
เนี่ยเห็นไหม ทำลูกฉันเนี่ย
เหรอ แล้วทีเมื่อกี้อะ ฉันไลฟ์สดอ่ะ ทำไมเธอไม่พูดอะไรเลยล่ะ เหรอ
ฉันกลัวเธอโอ๋ลูก
เหรอ แล้วเธอไปทาปากมันอ่ะ เธอบอกว่าเธออยากไลฟ์สดอ่ะ ฉันผิดเลยเหรอ ผิดที่ฉันอีกแล้วเหรอ ฆ่าฉันให้ตายซะอย่างดีกว่า <laughs> เธอทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ เธอรู้ไหม
ไม่รู้
เธอ
อ่ะ ลูกสองคน หนูเจ็บตรงไหนไหม
เอาบันเทิง ลูกอะไร ลูกม้ากับลูกอะไร ตัวอะไรอีกตัวหนึ่งอ่ะ
มังกร โอ้โห
นี่ฉันจะขยี้หัวลูกเธอเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย ให้มันเจ็บไปเลย